สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาเล่าถึงคำสอนของพระกฤษณะที่มีต่อเจ้าชายอรชุน ในขณะทำสงครามในทุ่งคุณเกษตร หรือในสงครามมหาภารตะกันค่ะ ซึ่งในตอนนี้พระกฤษณะก็ได้สอนเจ้าชายอรชุนในเรื่องของการทำหน้าที่โดยไม่คิดหาประโยชน์ค่ะ พระกฤษณะทอดถอนหายใจ ขอให้พระเป็นเจ้าได้ดลใจให้เจ้าตระหนัก รู้ถึงภาวะจิตแห่งกฤษณะ ที่จะโน้มใจเจ้าไปสู่การตัด สิ่งยึดติดทั้งปวงที่รุมเร้าคลุกเคล้าใจให้เศร้าหมอง มองไปทั้งเรื่องไกลในอนาคตที่มองอย่างไรก็ไม่เห็น หรือแม้ในเรื่องอดีตกาลที่สมควรมองผ่านเลย ขอพระผู้เป็นเจ้าได้ชักนำให้เจ้าได้เดินตามทางมรรคาแห่งการหลุดพ้น ไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดๆที่ยังมาไม่ถึง หรือทำนายไม่ได้ รางวัลหรือโทษทันมิได้อยู่ในอำนาจของมนุษย์ ที่จะควบคุมให้เป็นหรือไม่เป็น ดังนั้น จึงทำไป ในเฉพาะสิ่งปัจจุบันที่ตนควบคุมได้ ตัดทิ้งไปซึ่งความทะนงในศักดิ์ศรี หรือหลงไหลในลาภยศ หรือสตรี ไม่ยกตนข่มท่าน แต่ก็ไม่ยกท่านข่มตน อันล้วนเป็นสิ่งอันลวงตา ถ้าหลุดพ้นได้เท่ากับเอาสิ่งที่เลวร้าย และเข้าถึงชีวิตสุขอันนิรันดร เสนาก็กล่าว ก็ใครเล่าจะบอกได้ บอกให้รู้ได้แน่ชัด ชนะหรือแพ้ หรือนอนมาหรือหามไปก็ไม่รู้ ได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์จากสงคราม เป็นสิ่งที่ไม่ต้องไปคำนึง ท่านกฤษณะกล่าวต่อว่า ปลดวางกิเลสตัณหา เป็นไทยแก่ตัว ไม่ต้องสงสัยในสุขและทุกข์ที่บีทา เพราะได้พบทางแก้ปัญหาอันเกษมตลอดไป เมื่อนั้นจักมาถึงสถานที่หนึ่งที่ไกลโพ้น กระทั่งดวงตะวันและจันทราสาดแสงส่องไปเท่าไหร่ก็ไม่ถึง แสงไฟอันใดก็ไม่มีผล ที่แห่งนี้แม้จะไม่ใช่ทางวกวน แต่มีแค่ทางที่ไร้ทางกลับ ที่นี้เป็นแหล่งพักพิงแห่งข้า ผู้เป็นบดีเทพ และย่อมยินดีที่จะรับเจ้าไว้ เมื่อถึงเวลาอันวิเศษได้มาถึง อย่างเจ้าชายก็ต้องมีหน้าที่รบ เป็นผู้ชำนาญในอาวุธศร การยิ่งต้องแม่นยำในหน้าที่ของผู้ลั่นศร เพราะแม้เป้าหมายเบี่ยงเบนเพียงแค่กระเบียด ก็อาจผิดพลาดไปไกลลิบลับ ขอให้องค์ชายจับอาวุธศรยืนหยัดขึ้นบนรถศึก พร้อมเข้ารบได้แล้ว ข้าพร้อมจะขับเคลื่อนมันไปข้างหน้าโดยฉับพลันทันที ธฤตราชราชาลุกขึ้นอย่างเกรี้ยวกราด พร้อมส่งเสียงตวาดใส่อำมาตย์สัญชัย เหวยอำมาตย์ ข้าทนฟังกฤษณะพร่ำยุยงเจ้าชายอรชุนไม่ไหวอีกแล้ว ขืนหลงเชื่อสงครามเกิดขึ้นแน่ เจ้าสามารถส่งเสียงของเจ้าไปให้กฤษณะรับรู้สักหน่อยจะได้ไหม อำมาตย์สัญชัยกล่าว ข้าแต่มหาราช ถึงเพียงนี้ องค์อรชุนก็ยังไม่ตัดสินใจ แต่ให้รู้สึกแปลกใจว่าท่านกฤษณะอาจเป็นเทพไทยองค์ใดองค์หนึ่งเป็นแน่แท้ จึงได้มีความรอบรู้ในปรมัตถธรรมอันสูงส่ง เจ้าชายอรชุนได้กล่าวอ้อนวอนขอให้ท่านกฤษณะแสดงตนว่าเป็นใคร ฤตราชราชากล่าว ท่านกฤษณะจะเป็นเทพไปได้อย่างไร อมาตย์สัญชัย ข้าแต่มหาราช ทันใดนั้น ท่านกฤษณะก็สำแดงฤทธิ์ปรากฏตนไปมาอยู่หลายรูปพัน ทำความตกตะลึงพรึงเพริดแก่เจ้าชายอรชุน รูปหนึ่งทำให้เกิดความกลัว แต่อีกรูปหนึ่งก่อให้เกิดความเคารพบูชา ครั้นแล้วท่านกฤษณะก็กล่าวไขความว่า อรชุน แท้จริงแล้วข้าคือองค์อวตารของวิษณุเทพ ก่อนหน้านั้นข้าก็เคยได้อวตารมาเป็นพระราม เพื่อปราบอสูรชื่อทศกัณฐ์ ท่านกฤษณะกล่าวต่อไปอย่างเอื้ออาทรว่า เมื่อมีกรียุคที่ฝ่ายธรรมะจะพ่ายแพ้แก่ฝ่ายอธรรม ข้าก็ต้องมาปราบด้วยตัวเองหาไม่เช่นนั้น โลกมนุษย์จะแตกระส่ำระสาย สังคมจะแตกแยก สถาบันครอบครัวจะล่มจม เสนากล่าว จะไม่มีใครเชื่อ คนทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่ว เพราะครานั้น คนดีจะปราชัยแก่คนชั่ว คนตัวใหญ่รังแกคนตัวเล็ก คนมีกำลังแข็งแรงก็จะเอาเปรียบผู้ที่อ่อนแอกว่า สนม เพศสตรีและเด็กน้อย ย่อมตกเป็นเหยื่อหายนะทุกที่กรียุคต้องมา สัญชัยกล่าว ต่อถึงคำกฤษณะที่มีต่ออรชุนดังนี้ พระกฤษณะ แต่คราวนี้ข้าอวตารมาเพื่อสั่งสอนเจ้าให้เกิดกำลังใจ ให้รู้จักทำหน้าที่ที่ต้องทำ ขอจงทำหน้าที่แทนข้า แล้วจะไม่ต้องได้รับโทษทัณฑ์อันใด จงป่าวประกาศไปเลยว่า ข้าได้สั่งเจ้าให้ทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ เพื่อผดุงไว้ซึ่งความชอบธรรมในสังคมมนุษย์ ให้เป็นตัวอย่างแก่คนรุ่นหลัง ทุกคนเกิดมาเพื่อทำหน้าที่อันมีเกียรติ เพื่อยกระดับความเป็นมนุษย์สุดประเสริฐให้สู่จุดหมายของพรหมัน อันนิรันดร ไม่แปรเปลี่ยน และไม่หวนกลับคืนสู่สถานะเดิม อย่างมนุษย์ อาตมันคืออมตะ อรชุน เจ้าชายอรชุนถามต่อว่า อันว่าหน้าที่นั้นคืออะไรกันหนอ พระกฤษณะเทพเฉลยว่า ในเวลานี้หน้าที่ของท่านคือรบ แม้นว่าหน้าที่นี้จะต้องฆ่าฟันทำลายชีวิต แต่ก็เป็นชีวิตของนักรบ หาใช่ประชาชนคนสามัญ จงอย่ายึดติดหรือครามใจ ว่าจะต้องเป็นบาป เป็นกรรมอันใหญ่หลวง ขอเพียงยึดมั่นในภักดีที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เสนาได้กล่าว ต้องไม่มุ่งมา่ทำร้ายมนุษย์ ใดโดยจำนงหมายเจตนาอาฆาตมาตร้าย ดั่งแพทย์รักษาคนไข้ แม้นตายก็หาใช่อาชญากรรม หาเหมือนอาชญากรร้ายปล้นฆ่าประชาชน เพราะมิได้มีดวงจิตเจตนา จะฆ่าฟันให้ดับสูญ แพทย์รักษาความเจ็บป่วย ก็เพื่อให้ผู้คนพ้นโรคภัย นางสนมกล่าวจริงสินะ ทุกคนต้องทำหน้าที่ของตน สังคมจึงจะเจริญงอกงาม หากไม่แล้ว บ้านเมืองจะวุ่นวาย ระส่ำระสาย หากมิมีใครทำหน้าที่ตน หากมีการมอบหมายหน้าที่ให้กับบุคคลใด ต้องให้ความรับผิดชอบนั้นตกอยู่แก่บุคคลผู้มอบนั้น ด้วย พระผู้เป็นเจ้าย่อมทรงยินยอมต่อผู้ภักดี เสนาได้กล่าว ข้าเห็นด้วย อันหน้าที่กับความรับผิดชอบต้องเสมอกัน ถ้ามิต้องรบ ก็ต้องทำหน้าที่อื่นที่ได้รับมอบหมาย ทำให้ดีที่สุด กำลังเต็มความสามารถ และอุทิศถวายแด่พระผู้เป็นเจ้า พระกฤษณเทพกล่าวต่อไปว่า ขอจงทำภารกิจแห่งตนตามคำสอนด้วยศรัทธา ไร้ริษยา ไร้ความโลภ กิเลส ตัณหา อิสระจากสิ่งผูกพันทั้งผอง ไม่พิรีพิไรมุ่งเกี่ยงของตอบแทน พึงทำหน้าที่ของตน แม้อันใด ต่อให้พ่ายแพ้ย่อยยับ แม้ปานไหน ถึงเพลี่ยงพล้ำไป มหันต์ก็ยังจะประเสริฐเสียกว่า ที่จะไปทำหน้าที่ของผู้อื่นใด ที่ ที่ต่อให้เกิดผลสำเร็จอันมหาศาล ท้ายสุดย่อมนำมาซึ่งความพินาศอันหาประมาณได้ อินทรีย์ที่มาของอารมณ์ ความรู้สึก ใจและปัญญา ที่มาของความเฉลียวฉลาด ย่อมเป็นที่สถิตของกิเลสตัณหา และบดบังซึ่งความรอบรู้ในสรรพวิชา อันเป็นสัจธรรมที่มนุษย์ผู้ดำรงชีพตน และย่อมสร้างความสับสนให้บังเกิดขึ้นอย่างไม่รู้จักจบสิ้น ด้วยเหตุนี้กิเลสตัณหาที่บังเกิดขึ้น อันนับเป็นบาป จึงต้องรู้จักที่จะควบคุมอินทรีย์ที่ก่ออารมณ์ความรู้สึกแต่ต้นมือ ครั้นเป็นผัสสะก็จะฆ่าทำลายมันให้สิ้นซาก เพราะมันนี่แหละที่จะเป็นผู้ทำลายล้างความรอบรู้ในสัจธรรม และการตระหนักรู้แห่งตัวตน อินทรีย์ที่แม้ก่ออารมณ์ความรู้สึก ย่อมมีค่าสูงกว่าตับไตไส้พุง ที่ไม่มีความรู้สึกตอบสนอง อินทรีย์มีใจที่สูงกว่า ปัญญาสูงกว่าใจ ขณะที่พรหมันย่อมสูงกว่าปัญญา เมื่อได้รู้ประจักษ์แก่ตนเช่นนี้แล้ว ว่ามีการจัดลำดับความสูงค่าของอินทรีย์ที่เป็นไปตามทางของโลกวัตถุ แล้วจึงมาเป็นใจ และเป็นปัญญาในที่สุด บุคคลจึงพึงควบคุมตัวตนให้เป็นอย่างต่ำด้วยตัวตนที่สูงกว่า ดังนั้น ด้วยกำลังอำนาจแห่งมโนวิญญาณที่ก่อเกิดเป็นพรหมัน จึงจะสามารถมีชัยเหนือศัตรูที่ไม่เคยหยุดยั้งแก่สิ่งใด ที่เป็นที่รู้จักในนามของกิเลสตัณหา เสนาได้กล่าว งานใหญ่งานเล็ก งานมดงานช้าง ไม่แตกต่างขอเพียงมีจิตวิญญาณทำหน้าที่ อย่าแชเชือน อย่าเพิกเฉย สนม วรรณะ จึงมีการเลือกที่พระเป็นเจ้าทรงประทาน เป็นแบบอย่างการจัดสรรหน้าที่ให้แบกงานทำกัน ไม่ยื้อแย่ง ไม่เกี่ยงกัน ทั้งไม่เลือกงาน เสนา ไม่มีงานจำนวนน้อย ไม่มีคนจำนวนมากขาดสมดุล ชีวิตกับงานคือดำเนินไปด้วยกันอย่างเสรี ไม่มีแตกแยก สนม แบ่งคนให้เหมาะกับงาน ทำไปนานๆยิ่งชำนาญงานเฉพาะหน้าที่ เสนา มีงานสารพัดที่เหมาะกับคนแต่ละหมู่เหล่า ไม่ต้องเกี่ยง ไม่ต้องเลือกว่าอยากทำงานไหนหรือไม่ชอบงานอะไร ขอเพียงได้ทำ ทำตามหน้าที่ ความเจริญก้าวหน้าสุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล ย่อมเป็นของทุกคน วรรณะกับหน้าที่ โดยหลักการสำคัญของศาสนาพราหมณ์ฮินดู จะให้ความสำคัญของวรรณะ ซึ่งแบ่งผู้คนในสังคมเป็นชนชั้นต่างๆ และให้ความสำคัญกับการทำหน้าที่ในวรรณะที่ตน ถือกำเนิดมา ซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ จะเปลี่ยนแปลงได้ก็ต่อเมื่อทำตามหน้าที่ของวรรณะตนอย่างสุดความสามารถเสียก่อน จึงจะเกิดใหม่ในภพชาติหน้าที่ดีกว่าเดิม ดังนั้นในชาตินี้จึงต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก่อน แล้วอาจได้ปรับเปลี่ยนวรรณะในชาติต่อไป ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูแบ่งออกเป็นสี่วรรณะ ตามลำดับความสูงต่ำดังนี้คือ พราหมณ์ กษัตริย์ แพศย์ หรือไวยสยะ และศูทร โดยมีตำนานอ้างที่มาของวรรณะว่า พรหมนั้นเกิดมาจากพระโอษฐ์ ปากของพระพรหม กษัตริย์เกิดมาจากพระพาหา แขนของพระพรหม แพศย์เกิดมาจากพระโสโสนี สะโพกของพระพรหม และศูทรเกิดมาจากพระบาทคือเท้าของพระพรหม หน้าที่สำคัญของวรรณกษัตริย์ ในหลักศาสนาพราหมณ์ฮินดูคือ ไม่เป็นนักรบก็เป็นนักปกครอง และหน้าที่หลักคือทำการสู้รบออกสงคราม ควบคุมคน ดังจะเห็นได้จากคัมภีร์ภควัตคีตา ซึ่งเป็นคัมภีร์ทางศาสนาชิ้นสำคัญ ที่อธิบายถึงหลักการหน้าที่ของวรรณกษัตริย์ในการทำสงคราม แม่ทัพอรชุนของฝ่ายปาณฑพขอไม่รบ จึงเป็นภารกิจในการชักจูงอรชุนให้รบของพระกฤษณะ เมื่อวิเคราะห์ดูจากมหากาพย์รามเกียรติ์และมหากาพย์มหาภารตะ จะพบว่าการทำสงครามเป็นไปทั่วทุกภาคพื้นของมนุษย์โลก อินเดียก็ไม่ต่างไปจากญี่ปุ่น เกาหลีหรือไทย ในอินเดียจึงมีสงครามต่อสู้กันระหว่างแว่นแคว้นต่างๆ เพื่อชิงความเป็นใหญ่ นอกจากนั้นย่อมมีสงครามกับผู้บุกรุกต่างชาติ หรือบางทีก็ไปบุกรุกคนต่างชาติเสียเองก็มี โดยมีราชาที่อยู่ในวรรณกษัตริย์ และเหล่านักรบของอินเดีย ตั้งเป็นกองทหาร มีสัตว์เป็นพาหนะขับขี่บ้าง ขนเสบียง ขนยุทโธปกรณ์บ้าง เพื่อทำหน้าที่รบและปกครองผู้คน เป็นไงบ้างคะ สำหรับคำสอนของพระกฤษณะกับเจ้าชายอรชุน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ